สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Empress ค่ะ The High Priestess The Star Four of Cup ค่ะ สี่ถ้วย Seven of Cup เจ็ดถ้วย สำหรับนะคะชาวราศีพิจิกอะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ สมบูรณ์เนาะเขาเรียกอะไรวะ มีความแบบ มีความออร่า มีความอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึก ในในจิตใจ คุณก็เป็นผู้ให้มาโดยตลอดแหละชาวราศีพิจิกอะคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นผู้ให้อะไรมาตลอดในความสัมพันธ์ บางทีให้อภัยแล้วให้อภัยอีกนะ ทั้งๆที่บางทีก็รู้ในใจว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเคหรือไม่โอเคก็แล้วแต่ แต่คุณนะมีความดี ให้กับ อืม อีกฝั่งหนึ่ง มากมายเลยทีเดียว ไอ้แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบรู้ตัวเองอะนะว่าว่าตัวเองมีดี แล้วก็ บางทีเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะมี อาจจะได้รับ เขาเรียกอะไรวะ มีคนเข้าหา หรือว่าบางทีคุณพยายามที่จะเฟ้นหาคนที่จะสามารถ มาสมหวัง หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณได้ บางทีมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่า เอ่อ คุณอยู่ในช่วงของการที่แบบเปิดใจเปิดโอกาสให้มีการเข้ามาของคนอื่นๆ แต่บางทีตัวเลือกอื่นๆที่คุณได้มีการพูดคุยหรือพิจารณาเนี่ยบางที อืม อาจจะยังไม่ได้เติมเต็มคุณหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆกับคนเหล่านั้นอยู่ หรือบางทีนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณมีความคิดอย่างมากมายเลยว่า อืม ความสัมพันธ์ในอนาคตแม่งจะเป็นยังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วบางทีคุณเองก็รู้สึกแบบเหมือนยังต้องฮีลความรู้สึกอยู่เลยนะ รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่า รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่เพียบพร้อมที่จะแบบมีแฟนมีคอมมิชเมนต์นั่นแหละ แต่บางทีในเรื่องของอารมณ์ก็ยังรู้สึกแบบเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากอยู่นะพี่จิก เอาดีๆนะพิจิกเอาดีๆเอาให้แบบว่าเอ้ย ให้ให้มันมีความสุขในในแบบของตัวเองอ่าให้มันมีความสุขในแบบที่ว่า มีความสุขจริงๆก่อนแล้วถึงจะแบบ ค่อยมีความรักก็ได้นะคะบางทีการที่แบบเราจะมีแบบเอ่อตัวเลือกอื่นเข้ามาบางทีอาจจะแบบว่าพิจารณาเอาละกันแต่แบบว่า คุณจะเลือกคนที่แบบคุณรู้สึกจริงๆอะต่อให้มีคนเข้าหาคุณมากหรือว่าคุณพยายามเปิดใจอะไรให้ใครคุณจะยังรู้สึกว่ายังไม่มีใครที่ ถูก ถูกถูกใจคุณขนาดนั้น อืม อืมเดี๋ยวดูสิคนที่ชาว ราศีพิจิกนึกถึงค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง King of Pentacles เอ้ยตีปากเลย King of Wands นะชาถือไม้เท้า Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า The Emperor ค่ะ Ace of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles สองเหรียญ อืม สำหรับกรณีของคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึง บางทีการที่คุณรู้ว่าตัวเอง มีคุณค่าหรือพร้อมจะมีความรักความสัมพันธ์กับใครเนี่ย มันมันก็ถูกแล้วแหละ แต่บางทีคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาจะดีพอสำหรับคุณหรือเปล่านะคือมันเหมือนกับว่า อืม คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงนะคะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้เช่นกันคือดูแล้วเนี่ย ไอ้สาวว่าด้วยนิสัย พื้นฐานของคนที่ชาวพิจิกนึกถึงอะบางทีตัวเขาเองนะ ดูแล้วค่อนข้างจะอีโก้จัดหรือว่า ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรเงี้ยคนคนนี้จะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเขาเองเสมอ บางทีอาจจะแบบดูไม่ฟังใครเลยก็ได้นะคะแล้วก็แบบไอ้สาวว่าบางทีตอนเนี้ย เขาค่อนข้างมีความลังเลเหมือนกัน เขาอยากจะมีการประคับประคองให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไปต่อ หรือบางทีนะสิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยสองเหรียญนะบางทีเขายังไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเข้าหาคุณในรูปแบบไหน ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็อยากจะมีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณใหม่แต่ว่าตัวเขาเองยังมีความรู้สึกที่เขาชอบคุณและยังยังชอบยังรักอยู่และยังมี passion กับคุณอยู่ แต่บางทีด้วยความที่ก็หน้าบางอะเนาะ บางทีจะอ่อยตรงๆบางทีจะจีบตรงๆแม่งก็แบบเอ๊ะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ดูท่าทีนิดนึงเพราะว่าเราก็วางมาดมา งานใหญ่งานโตอยู่พอสมควรนะ ไอ้สาวว่าบางทีเขาเองเนี่ย เหมือนแบบใช้ความอดทนกับตัวเองเหมือนกันเนาะ คือแบบมันอาจจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรที่แน่ชัดหรอกว่าจะ take action อะไรนะตอนไหน แต่เขาเองก็ใช้ความอดทนในการที่แบบว่า มีความนิ่งดูหรือว่า เหมือนให้สถานการณ์มันค่อยเป็นค่อยไปละกัน เพราะตัวชาวราศีพิจิกเองอะ่ะ ก็ยังดูเบื่อเบื่อหน่ายๆนอกจากจะถุยไปดีๆน่าจะจะเบื่อเบื่อหน่ายๆกับคนอื่นๆที่เข้ามาหรือว่า ตัวเลือกอื่นๆ คุณก็ยังเบื่อหน่ายตัวเขาด้วย ซึ่งมันก็ปัญหาเยอะแล้วนะคะ ยังไงอะทีเนี้ย สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคม หกห้าเป็นอย่างไร The Hangman ค่ะ Four Pentacles สี่เหรียญ Six of Cups หกถ้วยค่ะ King of Swords ราชาถือดาบ Eight of Swords หนึ่งดาบ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม หกห้านะคะ ดูแล้วบางทีสถานการณ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย บางทีอาจจะมีการนิ่งๆคิดๆดูนะ คือคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารอะไรจากคนคนนี้ มันมีเกณฑ์ที่ว่าคนเก่าๆ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์อะไรร่วมกัน เขาอยากมีการติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากมีการมอบความรักกับคุณใหม่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าชาวราศีพิจิกจะยังไงดี ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีความนิ่งมากๆกับคนคนนี้นะ บางทีอ่ะ พอมันมีการกลับมาของคนคนนี้ มันทำให้คุณอ่ะ นึกถึงอดีตขึ้นมาเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้ทำอะไรให้กับคุณบ้าง แล้วมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย มีมีความรู้สึกที่ว่า ไม่อยากจะตัดสินใจอะไร ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะตอบอะไรอะค่ะ อยากอยากอยู่นิ่งๆ หรือแบบบางทีการเข้ามาของคนคนนี้มันทำให้คุณยิ่งประสาทแดกและยิ่งต้องคิดไตร่ตรอง ให้มากเลยทีเดียว เพราะว่าบางทีคนที่คุณที่เขาจะมาขอความเห็นใจคุณ หรืออยากให้คุณมีการกลับไปรักกับเขาเนี่ย บางทีพฤติกรรมของเขาที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีความแบบไม่ใส่ใจหรือว่า เขาเป็นคนเย็นชา เขาเป็นคนที่ อืม บางทีอาจจะมีความเด็ดขาด เอ่อ หรือเป็นคนที่มีข้ออ้างพูดดีๆ มีการตัดสินใจหรือมีเหตุผลของตัวเองอะ อืม บางทีการที่เขาการและบางทีการที่เขาเข้ามาหากับชาวราศีพิจิกอะ การที่เขาเข้ามาเนี่ย พฤติกรรมหรือ character ที่เขาเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้มีความอ่อนโยนอะไรทั้งสิ้น บางทีจะมาขอคืนดีเหมือนมาปล้นนะ บางที <laughs> มันเลยทำให้พิจิกเนี่ยค่อนข้างจะแบบเฮ้ยอะไรวะ ต้องการอะไรจากกูเหรอ มึงมาขอกูคืนดีจริงๆใช่ปะมึงไม่ได้มาทำร้ายกูเนาะอะไรเงี้ย คือแบบการกลับมาของเขามัน มันไม่ได้มีความแบบนิ่มนวล ไม่ได้มีความแบบขอความเห็นใจ แต่มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า บังคับให้กลับไปคบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนี่ย มัน มันมีความแบบดิบๆอยู่อะ ซึ่งแบบหรือเขาเร่งรัดหรือทำยังไงก็ได้หรือพูดอะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาคบกันเถอะกลับมาคบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คุณตัดสินใจแบบคบกับเขาเร็วๆอะ ซึ่งบางทีไอ้สาวว่าพิจิกจะยังไม่ ไม่คิดไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น พิจิกจะนิ่ง อืม ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงในช่วงเดือนพฤษภาคม หกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา The Strength ค่ะ เอ่อ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Three of Pentacles สามเหรียญ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Three of Swords สามดาบ ก็จุกๆไปเลยสิคะ ให้สาวว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาก็ค่อนข้างมีความ มีความรั้น มีความตะแบง มีความดื้อดึง สิ่งที่เขาอยากได้นะ เมื่อเขาอยากได้เนี่ย เหมือนเขาก็พยายามที่อยากจะให้มัน มันได้อย่างที่เขาต้องการจริงๆ ให้สาวว่าเขาพยายามที่อยากจะติดต่อสื่อสาร หรืออยากที่จะพูดคุยอะไรกับคุณอยู่นะคะ แต่บางทีมันมีการแบบดื้อดึงกัน มันมีความไม่ยอมกัน ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ยอม แต่ด้วยความที่บางทีมันเคยมีเรื่องบาดหมางใจ หรือทำให้เสียใจเสียความรู้สึกอะไรกันไป คนคนนี้ยังไม่ได้หยุดหย่อนหรอกนะคะ ที่เขาจะแบบ เลิกรักคุณ แต่การเขาเรียกอะไรวะ แต่เขากำลังดูลาดเลากับตัวคุณอยู่ เพราะว่าไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย มองคุณในแง่ที่ดีนะคะ คือเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีสำหรับเขาเหลือเกิน แบบเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาอยากให้คุณมาดูแลเขาต่อ ต่อให้ว่าเขาจะดื้อ ต่อให้เขาจะซุกซน ต่อให้เขาจะ ทำตัวร้ายกาจ หรือไม่ฟังอะไรคุณ แต่เขาก็อยากให้คุณอยู่ข้างเขาแล้ว แล้วตามใจเขา แล้วดูแลเขาด้วย ไม่ว่า มันจะต้องรอขนาดไหน เขา เขา เขาก็จะดูแลเราว่าแบบว่าคุณ คุณจะใจอ่อนเมื่อไหร่ คุณจะหายเจ็บหรือยัง จากที่เขาเคยทำร้ายคุณ เมื่อคุณดีขึ้น เมื่อคุณลืมเรื่อง เรื่องของเขามากขึ้น หรือแบบว่าคุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น คนคนนี้จะมีการเข้าหาคุณอีก เพราะว่าอะไร เพราะเขาอยากคุยกับคุณ คนนี้จะมีความดื้อมากๆเลยนะ เหมือนแบบเขาจะเอา ก็คือเขาจะเอา อืม ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ มา The Death ค่ะ The Moon Five of Wands ห้าไม้เท้า Reconciliation นะคะ Unrequited Love We shall meet again Feelings นะคะ Awareness The Future อ่าสำหรับนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะก็ชาวราศีพิจิก ในสองว่ามันมีเรื่องที่แบบว่าคุณกับเขาเนี่ย มีความไม่เข้าใจกันแบบแบบขั้นสุดจริงๆอะบางทีการทำร้ายความรู้สึกกันมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการจบอะไรกันไปแบบแบบจริงๆนะแล้วมันก็มีความไม่เข้าใจอะไรกันด้วย เป็นการจบ ที่ไม่ ที่ไม่สวยงามเป็นการจบที่มันมีปัญหากัน เป็นความจบที่ยังค้างคาอะไรกันอยู่ เป็นความจบที่ทำให้ ให้สับสนวุ่นวาย ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะมีจิตใจหรือว่าความรู้สึกที่ว่าจริงๆเขาอยากเจอคุณนะคือในอนาคตไม่ว่าจะอันใกล้หรืออันไกล เขายังอยากพูดคุยกับคุณยังอยาก มีการ สื่อสารกับคุณแบบมามาเคลียร์อะไรกันที่แบบว่าเออสิ่งที่มันเคยมีปัญหาอะไรกันนะอยากจะให้มัน มันเคลียร์แล้วแบบว่า ให้มันได้มีการมาเริ่มต้นความรักอะไรกันใหม่ คนรักเก่าของคุณ คนที่คุณเคยคุยอะไรก็แล้วแต่เขายังมีความรู้สึกที่ยังอยากมีคุณอยู่จริงๆ แต่บางทีอะกับคนคนนี้คนเดิมคนนี้ที่เขาทำกับคุณอะที่ผ่านมาเขาก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็ไม่ได้สมหวังอะไรเลยอะ บางที บางทีคุณก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะมีความนึกถึงคิดถึงอะไรกันบ้าง แต่คุณรู้สึกว่า การที่คุณกลับไปคบกับคนคนนี้หรือว่าที่ผ่านมาที่คุณคบหากับคนคนนี้หรือมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย มันมันมีแต่ความหม่นหมองมันมีแต่ความแบบน้อยใจมีแต่ความเสียใจเสียความรู้สึกมันมีแต่ความแบบเอ๊ะหดหู่กูทำทำไมกูคบคนนี้เพื่ออะไรเพราะอะไรมันความรักไม่สมหวังไงกับคนคนนี้ เหมือนคุณก็ยังรู้หรือมันเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่า ต่อให้กลับมา แม่งก็คลุมเครือต่อให้กลับมา แม่งก็ทำให้คุณเสียความรู้สึกนี่คือสิ่งที่คุณคิดมาโดยตลอดแล้ว มันเป็นที่คุณอยากรู้อยู่แล้วแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันมันไม่น่าได้ต่อให้กลับมาก็ก็มีการทะเลาะกัน ต่อให้กลับมาเดี๋ยวก็ต้องจบกันอีกนี่คือสิ่งที่พิจิกนึกไว้แล้วว่า มันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็เป็นอีก ซึ่งไพ่ก็บอกว่าก็มันก็จะเป็นอีก อืม ก็ลองดู ก็ลองดูนะพิจิก บางทีถ้าคุณ มีอารมณ์แบบว่า เออ บางทีลองสักนิดสิ เดี๋ยวมาลองให้โอกาสมึงดิ เดี๋ยวเรามาคุยใหม่ ก็ลองได้นะ อืม แต่คนคนนี้ก็ อืม นั่นแหละ ลองดู ไม่ได้ไม่ต้องเอาค่ะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นพลกับชาว ราศีพิจิกนะในช่วงเดือนพฤษภาคมหกห้ามา แอเรสราศีเมษนะคะ แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมเวอร์โกราศีกัน ราศีเมษเมถุนตุลกุมแล้วก็ราศีกัน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย